ลุงกำลังทำอะไรคะ
ดูเม็ดข้าวดีดอยู่
มันเป็นยังไงคะลุง
มันก็ยุ่ยดีอะฟางดำปีเลยนี่ ดินเละ
ดินเละเลย
นี่รอยเต็มเลยนี่
นะคะ หมดสภาพหรือยัง โดนย่อยหมดแล้ว
หยดเละจะเป๊ะเลย
อ๋อ เละหมดเลย
ครับ
ไม่เป็นน้ำนมไม่เป็นอะไรละ
ไม่มีเลย
เป็นแกบหมดแล้ว
ครับ นี่ไง
โอ้ดินเละดีเนาะ
ผลงาน นุ่ม
นุ่มละมุนเลย
งวดนี้ก็ งวดที่แล้วก็ให้ไป70%วันนี้ก็คงจะ
ก็เลยมาซ้ำอีก
เอา90ก็พอละ
อันนี้คือหลักฐานนะคะทุกคน ตรงนี้กี่ไร่อะลุง
6 ไร่
6 ไร่
ครับ
ใช้ตองแปดรอบสองแล้วเนาะ
รอบสองแล้ว
ผลงานเยี่ยมเลย
เยี่ยมเลยดินดีมากข้าวดินก็ลดลงไป 70%
โอ้อย่างนี้พึงพอใจเลยแหละ
งวดนี้ก็เอา ก็คิดว่ายัง
ให้หมดเลย